สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเรานะครับผมวินออโต้อำเภอนางรองนะครับ วันนี้มาเอาใจสายรถแบรนด์รองกันบ้างนะครับ เราอยู่กับเจ้า Mitsubishi TRITON Double Cab นะครับ เป็นตัว จี แอล เอส Plus สี่ ประตูนะครับ จะหล่อเหลาขนาดไหนไปชมรอบคันกันได้เลยครับ ได้เห็นรอบคันกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Mitsubishi TRITON ตัวนี้นะครับผมด้านหน้านะฮะหล่อเหลาตามสไตล์ของ Mitsubishi TRITON นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงนะครับ เรามีแม็ก จี ที หก Racing นะครับ รัดด้วยยางขนาด สอง หก ห้า หก ศูนย์ อาร์ สิบแปด ให้นะครับ ผมสีดำหล่อๆ เท่ๆ ดุๆกันไปเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ บันได ข้างนี่ต้องบอกว่าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะทำให้รถดูดุดูสวยดูเด่นมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไทรทันตัวนี้ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรนะเป็นเครื่องยนต์ common rail ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าไทรทันตัวนี้นะครับ ผมมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ แต่ที่ ตัวที่อยากจะให้ทุกท่านได้ชมกันเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวจอทัชสกรีนนะครับ วิธีเปิดง่ายๆ กดค้าง สอง วินาทีนะครับ ก็กด yes นะฮะ continue พอจะมาขึ้นนะ สามารถฟัง ดี วี ดี ที วี มี Navigator ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งเวลาอะไรได้ปกตินะครับผมแอร์เป็นแอร์ manual ปรับมือนะครับแอร์เย็นสบายจริงๆอ่ะไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติหรือว่าข้อดีของเจ้าไทรทันตัวนี้ดีกว่านะครับอ๋อลืมบอกไปเจ้าไทรทันตัวนี้นะครับวิ่งมา หนึ่งแสนเก้าพัน กว่าโลแค่นั้นเองนะครับวิ่งน้อยมากเลย ถ้าเทียบกับอายุของปีของเจ้าไทรทันตัวนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมได้รถสวยๆแต่งหรูๆแต่งดุๆขนาดนี้นะฮะไปใช้กันได้เลยนะครับเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าซื้อรถกับวินออโต้ตอนนี้รับเงินทำทุนไปเลย สามหมื่น บาท หรือโปรโมชั่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมเข้ามาจับจองทดลองขับกันได้ที่วินออโต้สาขาอำเภอนางรองได้เลยรถสวยคุ้มค่าราคาถูกใจต้องที่นี่วินออโต้สำหรับ อี พี นี้ เพียงเท่านี้นะครับพบกัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ